สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ธรรมะปลุกพลัง ในวันนี้เราจะมาพูดคุยถึงหัวข้อที่อาจจะหนักหน่วง แต่ก็มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดในยุคปัจจุบัน นั่นคือเรื่องของภาวะซึมเศร้า หรือที่หลายคนเรียกกันว่า ชีวิตติดลบ ในยุคที่โซเชียลมีเดียเป็นเหมือนกระจกวิเศษที่สะท้อนแต่ภาพความสุข ความสำเร็จ และชีวิตที่สมบูรณ์แบบของคนอื่น หลายครั้งเราเองก็อดเปรียบเทียบไม่ได้ ยิ่งเปรียบเทียบก็ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองล้มเหลว ยิ่งพยายามที่จะมีความสุขเหมือนคนอื่นเท่าไหร่ ก็ยิ่งจมดิ่งลงไปเท่านั้น ความรู้สึกของความว่างเปล่า ความไร้ค่า และความเศร้าที่เกาะกินใจอย่างไม่รู้สาเหตุ กลายเป็นเพื่อนสนิทที่หลายคนต้องเผชิญในทุกๆวัน แต่ครับ ในทางพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราปฏิเสธความทุกข์ พระองค์สอนให้เรามองความทุกข์เป็นเหมือนแขกที่มาเยือนบ้านของเรา ไม่ใช่ศัตรูที่เราต้องวิ่งหนี พระองค์ทรงตรัสว่า อริยสัจสี่หรือความจริงอันประเสริฐสี่ประการนั้น เริ่มต้นด้วย ทุกข์เป็นสิ่งแรก ทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องหนี แต่เป็นสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจ ในยุคดิจิทัลนี้ ความทุกข์ของเราอาจจะมาในรูปแบบของโฟโม หรือความกลัวที่จะตกเทรนด์ ความโดดเดี่ยวในโลกออนไลน์ที่เต็มไปด้วยผู้คน แต่กลับรู้สึกเหงาอย่างไม่เคยมีมาก่อน หรือแม้แต่ความกดดันจากมาตรฐานที่สังคมกำหนด สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นรูปแบบใหม่ของความทุกข์ แต่แก่นแท้ของมันยังคงเหมือนเดิม คือการที่ใจของเราไปยึดติดกับบางสิ่งบางอย่าง หรือการที่เราไม่ยอมรับความจริงที่เกิดขึ้น การยอมรับภาวะซึมเศร้า ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นก้าวแรกที่สำคัญที่สุด เหมือนกับการที่เรายอมรับว่าเรากำลังป่วยไข้ เมื่อเรายอมรับแล้ว เราจึงจะเริ่มมองหาวิธีรักษาได้ การยอมรับความจริงในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นความเศร้า ความเหนื่อยล้า หรือความรู้สึกสูญเสีย ก็เหมือนกับการที่เราเปิดประตูต้อนรับ ครูที่ชื่อว่า ความทุกข์เข้ามาในบ้านของเรา เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้และทำความเข้าใจมันอย่างแท้จริง จำไว้นะครับ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว และการรู้สึกอ่อนแอไม่ใช่เรื่องน่าอาย มันคือส่วนหนึ่งของความเป็นมนุษย์ และการก้าวแรกที่กล้าหาญที่สุดในวันนี้ คือการที่คุณยอมรับว่า ฉันกำลังเผชิญกับมันอยู่ จากจุดนี้เองครับ เส้นทางสู่การเยียวยาจึงจะเริ่มต้นขึ้น
จากที่ได้พูดคุยกันไปใน part แรก ว่าการยอมรับคือประตูบานแรกสู่การเยียวยาจิตใจ แล้วเราจะยอมรับความจริงที่เจ็บปวดได้อย่างไร ในโลกที่เต็มไปด้วยข่าวร้าย ความกดดัน และความคาดหวัง พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เรามองโลกตามความเป็นจริง ไม่ใช่ตามที่เราอยากให้เป็น ซึ่งหลักธรรมนี้เรียกว่า ยถาภูตญาณทัศนะ หรือการรู้เห็นตามความเป็นจริง เรามักจะทุกข์เพราะเรายึดติดกับอดีตที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ หรือกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดในยุคนี้คือ เมื่อเราถูกโกง หรือทรยศจากเพื่อนหรือคนรักในโลกออนไลน์ เราอาจจะนั่งจมอยู่กับความรู้สึกคับแค้น คิดวนเวียนว่าทำไมถึงต้องเป็นเรา ทำไมเขาถึงทำแบบนี้ ทั้งๆที่ความจริงคือ เหตุการณ์นั้นได้เกิดขึ้นและจบลงไปแล้ว พระพุทธองค์ทรงสอนว่า ความยึดมั่นถือมั่น หรืออุปทาน ในตัวตนหรือสิ่งต่างๆ คือสาเหตุของความทุกข์ เมื่อเรายึดติดว่า ฉันไม่น่าพลาดเลย ฉันต้องมีความสุข หรือเขาต้องไม่ทำร้ายฉัน นั่นคือการที่เราปฏิเสธความจริง และยิ่งยึดมั่นมากเท่าไหร่ จิตใจของเราก็ยิ่งหนักอึ้งมากเท่านั้น แต่การยอมรับไม่ได้หมายความว่าเราต้องทนทุกข์ตลอดไปครับ การยอมรับคือการที่เรามองเห็นความจริงว่า ตอนนี้ฉันกำลังเจ็บปวด ความสัมพันธ์นี้ได้จบลงแล้ว หรือฉันกำลังเผชิญกับความล้มเหลว เมื่อเรามองเห็นความจริงอย่างใจเป็นกลาง ปัญญาจะเริ่มเกิดขึ้น เราจะสามารถหาทางออกได้อย่างมีสติ ไม่ใช่ด้วยอารมณ์ที่ขุ่นมัว ลองนึกถึงนักปราชญ์ที่ต้องเผชิญกับความเจ็บป่วย ท่านไม่ได้ปฏิเสธความเจ็บปวด แต่ท่านยอมรับมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และใช้ปัญญาหาวิธีที่จะอยู่กับมันได้อย่างสงบ หรือลองนึกถึงนักธุรกิจที่ล้มละลาย แทนที่จะจมอยู่กับความเศร้า เขายอมรับความจริง และใช้บทเรียนนั้นเป็นประสบการณ์ เพื่อเริ่มต้นใหม่ได้อย่างแข็งแกร่งกว่าเดิม การฝึกยอมรับความจริงในยุคดิจิทัล ที่ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา อาจจะเป็นเรื่องที่ท้าทาย แต่หากเราเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ เช่น ยอมรับว่าวันนี้เราทำงานได้ไม่ดีเท่าที่ควร หรือยอมรับว่าเรากำลังรู้สึกเหนื่อยล้าจริงๆ การฝึกเล็กๆ เหล่านี้จะค่อยๆ สร้างพลังใจให้เราสามารถเผชิญกับความจริงที่ใหญ่ขึ้นได้อย่างมั่นคง
ในโลกที่เต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสารที่ไหลบ่าเข้ามาในชีวิตเราตลอดเวลา ทั้งจากหน้าจอโทรศัพท์ ข่าวสารออนไลน์ หรือแม้กระทั่งเรื่องราวของคนรอบข้าง ความคิดและอารมณ์ของเราก็ดูเหมือนจะถูกดึงดูดไปตามกระแสเหล่านั้นอย่างรวดเร็ว จนบางครั้งเราก็ไม่รู้ตัวว่ากำลังรู้สึกอะไรกันแน่ ในทางพุทธศาสนา พระพุทธองค์ทรงสอนเครื่องมืออันทรงพลังที่เรียกว่า สติ หรือ mindfulness สติไม่ใช่เรื่องลึกลับซับซ้อน แต่คือการที่เรามีสติรู้ หรือความระลึกได้ในปัจจุบันขณะ การที่เราสามารถรู้ตัวว่า ตอนนี้เรากำลังทำอะไร คิดอะไร และรู้สึกอะไรอยู่ สำหรับผู้ที่กำลังเผชิญกับภาวะซึมเศร้าหรือความรู้สึกติดลบ การฝึกสติเหมือนกับติดกล้องวงจรปิดไว้ในใจของเราครับ เราจะเริ่มสังเกตเห็นความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้น โดยไม่เข้าไปตัดสินว่ามันดีหรือไม่ดี ยกตัวอย่างเช่น เมื่อความคิดลบผุดขึ้นมาว่า ฉันมันไร้ค่า แทนที่เราจะจมไปกับความคิดนั้น เราแค่รู้ว่า ตอนนี้มีความคิดที่ว่า ฉันมันไร้ค่าเกิดขึ้นแล้ว และปล่อยให้มันผ่านไปเหมือนกับก้อนเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้า การฝึกสังเกตอารมณ์ก็เช่นกันครับ เมื่อรู้สึกเศร้าหรือโกรธ ลองหยุดนิ่ง ๆ สักครู่ แล้วถามตัวเองว่า ตอนนี้ฉันกำลังรู้สึกอะไรนะ และความรู้สึกนี้มันเป็นอย่างไร ความหนักๆในอก ความร้อนที่ใบหน้า การสังเกตนี้จะช่วยให้เราแยกตัวออกจากอารมณ์ได้ ไม่ใช่เป็นหนึ่งเดียวกับมัน ในยุคที่ทุกอย่างต้องเร็วไปหมด การฝึกสติอาจจะดูสวนกระแส แต่จริง ๆ แล้วมันคือการที่เราได้หยุดพัก ได้กลับมาอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง การฝึกสติไม่ได้มีไว้เพื่อทำให้เราไม่ทุกข์ แต่มีไว้เพื่อให้เราสามารถเห็นทุกข์ได้อย่างชัดเจน และเมื่อเราเห็นมันอย่างชัดเจน เราก็จะเริ่มเข้าใจว่ามันเกิดขึ้นและตั้งอยู่ชั่วคราว ไม่ได้เป็นของถาวรที่เราต้องแบกรับตลอดไป
เคยไหมครับ ที่ในหัวของเรามีเสียงเล็กๆ คอยกระซิบแต่เรื่องลบๆ เช่น ทำไมถึงไม่ดีพอ ไม่มีใครรักหรอก ชีวิตนี้มันแย่จริงๆ เสียงเหล่านี้แหละครับ คือความคิดปรุงแต่ง หรือที่เรียกว่า สังขาร ในทางพุทธศาสนา ซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้ใจของเราเป็นทุกข์ ในโลกปัจจุบันที่เราใช้ชีวิตอยู่กับโลกออนไลน์ เสียงกระซิบเหล่านี้ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อเราเห็นภาพความสุขของคนอื่นบนฟีด เมื่อเราเห็นโพสต์ที่ดูเหมือนชีวิตคนอื่นจะดีไปซะทุกอย่าง ความคิดลบๆ ก็จะเริ่มเข้ามาโจมตีทันทีว่าทำไมเราถึงไม่เป็นแบบนั้น เรามันน่าสมเพชจริงๆ แต่พระพุทธองค์ทรงสอนให้เรามีโยนิโสมนสิการ หรือการใช้ปัญญาพิจารณาอย่างแยบคาย คือการที่เราไม่เชื่อความคิดที่ผุดขึ้นมาทันทีทันใด แต่เราจะตั้งคำถามกับมันก่อน เช่น เมื่อมีเสียงในหัวบอกว่า ฉันมันไร้ค่า เราจะถามตัวเองกลับไปว่า ความคิดนี้เป็นความจริงทั้งหมดหรือไม่ มีหลักฐานอะไรมาสนับสนุนหรือเปล่า การฝึกแบบนี้เหมือนกับการที่เราได้สวมบทบาทเป็นนักสืบที่กำลังสอบสวนความคิดของตัวเอง เราจะพบว่า ความคิดลบๆหลายอย่างนั้น มักจะเป็นเพียงจินตนาการ เป็นเรื่องที่ใจของเราสร้างขึ้นเองจากอคติ หรือความกลัว ไม่ใช่ความจริงทั้งหมด ตัวอย่างเช่น เมื่อเราส่งข้อความไปหาใครสักคน แล้วเขาอ่านแต่ไม่ตอบทันที ความคิดลบอาจจะบอกว่า เขาคงเกลียดเราแน่ ๆ แต่ความเป็นจริงคือ เขาอาจจะยุ่งอยู่ หรือกำลังขับรถอยู่ก็ได้ การฝึกรู้เท่าทันความคิดนี้ จะช่วยให้เราไม่ตกเป็นเหยื่อของอารมณ์ที่ถูกปรุงแต่งขึ้นมา และเมื่อเราสามารถดับไฟความคิดลบได้ทีละนิด ทีละนิด จิตใจของเราก็จะค่อยๆกลับมาสงบ และมั่นคงมากขึ้น
ในโลกที่ต้องแข่งขันและพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลา หลายครั้งที่เราลืมที่จะปฏิบัติดีกับตัวเอง เราอาจจะเข้มงวดกับตัวเองมากเกินไป หรือตำหนิตัวเองอย่างรุนแรงเมื่อทำผิดพลาด ทั้งหมดนี้เป็นเพราะเราถูกสอนมาว่าความเข้มแข็งคือการไม่ยอมแพ้ และต้องสมบูรณ์แบบเสมอ แต่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราเริ่มต้นที่ เมตตา หรือความรัก ความปรารถนาดี ต่อตนเองและผู้อื่นอย่างไม่มีเงื่อนไข โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมตตาต่อตนเอง ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของการฟื้นฟูจิตใจ ในยุคดิจิทัลนี้ ความเมตตาต่อตนเองยิ่งมีความสำคัญมากครับ เพราะเราถูกโจมตีด้วยภาพความสำเร็จของคนอื่นอยู่ตลอดเวลา การที่เราจะรู้สึกว่า ฉันก็ดีพอแล้ว หรือฉันทำดีที่สุดแล้ว กลายเป็นเรื่องที่ทำได้ยากเหลือเกิน การปลูกฝังความเมตตาต่อตนเองในทางพุทธศาสนา ไม่ได้แปลว่าเราต้องใจดีกับตัวเอง จนกลายเป็นคนขี้เกียจหรือปล่อยปละละเลย แต่มันคือการที่เรายอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของเราอย่างอ่อนโยน ยกตัวอย่างเช่น เมื่อเราทำผิดพลาด แทนที่จะพูดกับตัวเองว่า แกมันไม่ได้เรื่องเลย ลองเปลี่ยนเป็นพูดว่า ไม่เป็นไรนะ ครั้งหน้าลองใหม่ หรือทุกคนก็เคยทำผิดพลาดกันได้ การฝึกแบบนี้เหมือนกับการที่เราเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของตัวเอง เราจะคอยให้กำลังใจ คอยปลอบโยน และคอยเข้าใจตัวเองในวันที่เหนื่อยล้า การกระทำเล็กๆ น้อยๆนี้จะช่วยฟื้นฟูจิตใจที่บอบช้ำให้กลับมามีพลังอีกครั้ง ลองใช้เวลาสักครู่ในแต่ละวัน เพื่อทำอะไรบางอย่างที่แสดงถึงความเมตตาต่อตนเอง อาจจะเป็นการนั่งดื่มชาอุ่นๆสักแก้ว การเดินเล่นในสวนสาธารณะ หรือเพียงแค่หายใจเข้าออกอย่างช้าๆ การกระทำเหล่านี้จะช่วยเตือนใจเราว่า เราคู่ควรกับความรักและความเมตตา และเมื่อใจของเราเต็มเปี่ยมด้วยเมตตา เราก็จะสามารถแบ่งปันความรักนั้นให้กับผู้อื่นได้อย่างแท้จริง หนึ่งในความทุกข์ที่หนักอึ้งที่สุดในชีวิตมนุษย์ คือการแบกรับความรู้สึกโกรธแค้น ความไม่พอใจ และการไม่ให้อภัยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโลกออนไลน์ ที่ความขัดแย้งเกิดขึ้นได้อย่างง่ายดาย เพียงแค่การคอมเมนต์ หรือการแชร์ข่าวปลอม เราก็พร้อมที่จะเกลียดชังใครสักคน ที่เราไม่เคยรู้จักได้ทันที พระพุทธองค์ทรงสอนว่า เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร ซึ่งหลักธรรมนี้ไม่ได้แปลว่าเราต้องยอมรับการกระทำที่ไม่ถูกต้อง แต่คือการที่เราเลือกที่จะไม่นำความโกรธแค้นนั้นมาเผาผลาญใจของเราเอง การให้อภัยไม่ได้มีไว้เพื่อคนที่ทำผิด แต่มีไว้เพื่อปลดปล่อยตัวเองจากความทุกข์ที่เกาะกินใจ ในยุคนี้การให้อภัยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราถูกทำร้ายจิตใจด้วยคำพูด หรือการกระทำบนโลกโซเชียล การให้อภัยคนอื่นที่ทำร้ายเราอาจจะดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ แต่การไม่ให้อภัยก็เหมือนกับการที่เราดื่มยาพิษ แต่หวังให้คนอื่นตาย การฝึกปล่อยวางในทางพุทธศาสนาไม่ได้แปลว่าเราต้องลืมเรื่องราวที่เจ็บปวดไปทั้งหมด แต่มันคือการที่เรายอมรับว่าเหตุการณ์นั้นได้เกิดขึ้นแล้ว และเราเลือกที่จะไม่ให้พลังงานกับมันอีกต่อไป เราจะปล่อยให้เรื่องราวเหล่านั้นผ่านไปเหมือนกับสายลมที่พัดผ่าน เหมือนกับที่เราปล่อยมือจากก้อนหินที่หนักอึ้ง ลองนึกถึงนักเดินทางที่ต้องแบกเป้ที่หนักอึ้งไปตลอดทาง การปล่อยวางความโกรธแค้นก็เหมือนกับการที่เราค่อยๆเอาของที่ไม่จำเป็นออกจากเป้จนมันเบาลง การให้อภัยก็เช่นกันครับ มันคือการที่เราค่อยๆคคลายมือจากโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นที่ล่ามใจของเราไว้กับความทุกข์ การให้อภัยอาจจะเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ เช่นการให้อภัยตัวเองที่เคยทำผิดพลาด หรือการให้อภัยคนที่ไม่ตั้งใจทำร้ายเรา การฝึกเล็กๆเหล่านี้จะค่อยๆสร้างพื้นที่ว่างในใจ ให้เราได้กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างเบาสบายและเป็นอิสระอีกครั้ง
ในยุคที่การสื่อสารง่ายและรวดเร็วอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน Paradox ที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือ เรากลับรู้สึกโดดเดี่ยง และขาดการเชื่อมโยงอย่างแท้จริงกับผู้คนรอบข้างมากขึ้นทุกที เรามีเพื่อนในโลกออนไลน์หลายพันคน แต่ในชีวิตจริงกลับรู้สึกเหมือนอยู่คนเดียว พระพุทธองค์ทรงสอนให้เราเห็นถึงคุณค่าของกัลยาณมิตร หรือมิตรที่ดีงาม กัลยาณมิตรไม่ใช่แค่เพื่อนที่สนุกสนานไปด้วยกัน แต่คือคนที่พร้อมจะรับฟัง ให้กำลังใจ และนำพาเราไปในทางที่ดีงาม
การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในยุคนี้ อาจจะเริ่มต้นจากการปิดหน้าจอลงชั่วขณะ แล้วเปิดใจของเราออกไปสู่โลกแห่งความจริง ลองใช้เวลาอยู่กับคนที่รักอย่างแท้จริง ลองพูดคุยแบบเผชิญหน้า ไม่ใช่แค่ส่งข้อความหรือคอมเมนต์ หลักธรรมที่สำคัญในการสร้างความสัมพันธ์คือ สังคหวัตถุสี่ ซึ่งประกอบด้วย ทาน การให้ ปิยวาจา การพูดจาไพเราะ อัตถจริยา การประพฤติให้เป็นประโยชน์ และสมานตตา การวางตัวเสมอต้นเสมอปลาย ในยุคที่การแซะหรือบูลลี่กันเป็นเรื่องปกติ การใช้ปิยวาจา หรือคำพูดที่ไพเราะ และให้กำลังใจจึงเป็นเหมือนน้ำทิพย์ที่ชโลมใจของคนอื่นและของเราเอง การช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน ก็เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีได้เช่นกัน เมื่อเราได้สร้างสังคมแห่งความเข้าใจและเห็นใจขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นในครอบครัว ที่ทำงาน หรือแม้แต่ในกลุ่มเพื่อน การมีพื้นที่ปลอดภัยที่จะพูดคุยถึงความรู้สึกที่แท้จริงได้ โดยไม่ต้องกลัวการตัดสิน ก็จะช่วยให้เราสามารถเยียวยาจิตใจที่บอบช้ำได้อย่างรวดเร็วและยั่งยืน
หลายครั้งที่เรามุ่งมั่นกับการทำงานอย่างหนัก หรือทุ่มเทเวลาให้กับการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ จนลืมไปว่า ร่างกายของเราก็ต้องการการดูแลไม่แพ้กัน การนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ การทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ และการไม่ยอมให้ร่างกายได้เคลื่อนไหว กลายเป็นเรื่องปกติในยุคนี้ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราดูแลร่างกายให้ดี เหมือนกับการที่เราดูแลเรือ ที่พาเราข้ามฝั่งไปสู่จุดหมายปลายทาง การมีร่างกายที่แข็งแรง ก็เหมือนกับมียานพาหนะ ที่พร้อมจะพาใจของเราก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง ในยุคดิจิตัลที่ชีวิตต้องเร่งรีบ การดูแลสุขภาพแบบองค์รวม หรือ Holistic Health ที่เชื่อมโยงระหว่างกายและใจ จึงเป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างยิ่งครับ เราสามารถนำหลักธรรมของพระพุทธเจ้ามาประยุกต์ใช้ได้ง่ายๆ เช่น การใช้อานาปานสติ หรือการกำหนดลมหายใจเข้าออก ในขณะที่เราออกกำลังกาย การเดินจงกรม หรือแม้แต่การล้างจาน ก็สามารถกลายเป็นการฝึกสมาธิและมีสติได้ การดูแลสุขภาพไม่ได้มีเพียงแค่การออกกำลังกาย หรือการทานอาหารที่ดี แต่ยังรวมถึงการทำความสะอาดจิตใจของเราด้วยเช่นกัน
การดูซีรีส์หรือรายการที่ให้แง่คิดดีๆ การอ่านหนังสือที่สร้างแรงบันดาลใจ หรือการหลีกเลี่ยงการเสพข่าวลบๆ ที่ทำให้ใจขุ่นมัว เมื่อกายของเราดี ใจของเราก็จะดีตามไปด้วยครับ การมีสุขภาพที่ดีจึงเป็นหนึ่งในรากฐานที่สำคัญที่สุดของการฟื้นฟูจิตใจจากภาวะซึมเศร้า เพราะมันคือการสร้างฐานทัพที่แข็งแรงให้กับจิตใจของเรา ในการต่อสู้กับความทุกข์ทั้งหลาย ในยุคที่ทุกอย่างดูเหมือนจะถูกขับเคลื่อนด้วยเงินทองและชื่อเสียง เรามักจะถูกถามอยู่เสมอว่า เป้าหมายชีวิตคืออะไร อยากรวยแค่ไหน อยากประสบความสำเร็จแค่ไหน คำถามเหล่านี้ทำให้หลายคนรู้สึกว่างเปล่า เพราะถึงแม้จะพยายามเท่าไหร่ ก็ยังไม่รู้สึกว่าตัวเองมีความหมายหรือคุณค่าที่แท้จริง พระพุทธองค์ทรงสอนให้เรามองหา อัตถะ หรือความหมายที่แท้จริงของชีวิต ความหมายนั้นไม่ได้ถูกกำหนดด้วยจำนวนเงินในบัญชี หรือยอดผู้ติดตามในโซเชียลมีเดีย แต่ถูกกำหนดด้วยสิ่งที่เราให้ และสิ่งที่เราสร้างขึ้นมา การค้นหาความหมายในชีวิตในทางพุทธศาสนา คือการที่เราเข้าใจว่า ชีวิตนี้มีความไม่แน่นอน และทุกสิ่งล้วนเป็นอนิจจัง เมื่อเราเข้าใจความจริงนี้แล้ว เราจะเริ่มวางเป้าหมายที่ไม่ใช่แค่เพื่อตัวเอง แต่เพื่อผู้อื่น และเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม ในยุคที่เต็มไปด้วยความกดดัน การมีเป้าหมายที่แท้จริง ที่ไม่ใช่วัตถุนิยม จะเป็นเหมือนเข็มทิศที่ช่วยให้เราก้าวเดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง ลองถามตัวเองดูว่า ถ้าชีวิตนี้เหลือเวลาอีกไม่นาน ฉันอยากจะทำอะไร สิ่งที่ฉันทำอยู่ทุกวัน มีความหมายอะไรกับโลกนี้บ้าง คำตอบอาจจะเป็นอะไรที่เรียบง่ายก็ได้ครับ เช่น การเป็นลูกที่ดี เป็นเพื่อนที่คอยรับฟัง หรือการสร้างสรรค์ผลงานบางอย่างที่ช่วยปลอบประโลมจิตใจของคนอื่น การมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง จะช่วยเติมเต็มความว่างเปล่าในใจ และทำให้เราพบกับความสุขที่ยั่งยืนกว่าที่เคย มาถึงช่วงสุดท้ายของการเดินทางของเราแล้วครับ ตลอดทั้งหมดที่กล่าวมาข้างต้น เราได้เรียนรู้ที่จะยอมรับความจริง มีสติ รู้เท่าทันความคิดลบ ปลูกฝังเมตตา ให้อภัย ดูแลกายและใจ และค้นหาความหมายในชีวิต ทุกอย่างที่กล่าวมาคือการใช้ธรรมะมาเป็นเครื่องมือในการเยียวยาและสร้างพลังให้กับจิตใจของเรา ในยุคที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ความท้าทายใหม่ๆ จะยังคงเกิดขึ้นอยู่เสมอ แต่ด้วยหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เราจะมีอาวุธที่แข็งแกร่งที่สุด นั่นคือ ปัญญาและสติ การก้าวไปข้างหน้าด้วยจิตใจที่เข้มแข็ง ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่รู้สึกอ่อนแออีกเลย แต่มันหมายถึงการที่เราสามารถลุกขึ้นยืนได้อย่างรวดเร็ว เมื่อล้มลง การที่เราสามารถเผชิญหน้ากับความทุกข์ได้อย่างมีสติ และการที่เราสามารถค้นพบความสงบภายในได้ท่ามกลางความวุ่นวายภายนอก ในฐานะชาวพุทธยุคใหม่ เราสามารถนำหลักธรรมมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างง่ายดายครับ ไม่จำเป็นต้องเข้าวัดทุกวัน เพียงแค่เราหมั่นเจริญสติ รู้เท่าทันอารมณ์ และมีเมตตาต่อตนเองและผู้อื่นอย่างสม่ำเสมอ ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านจงจำไว้ว่า การฟื้นฟูจิตใจจากภาวะซึมเศร้า คือการเดินทางที่ต้องใช้เวลาและความอดทน แต่คุณไม่ได้อยู่คนเดียว และแสงสว่างของธรรมะจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ ขอให้ก้าวต่อไปด้วยความหวังและกำลังใจอันเต็มเปี่ยม หากคุณชื่นชอบเนื้อหาที่ช่วยปลุกพลังใจ และนำธรรมะมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะปลุกพลังของเราไว้ด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ให้กับคนที่คุณรัก แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไป ขอให้ทุกคนมีชีวิตที่เปี่ยมด้วยสติ และพลังใจที่เข้มแข็ง